สวัสดีลูกค้าลา Rave Bulls Superbike ทุกท่านค่ะ กลับมาพบกับแอดมินนะคะสำหรับวันนี้แอดมินมาพร้อมกับรถที่เพิ่งเข้าใหม่ค่ะลูกค้า คันนี้เป็น Harley Davidson Road Glide Special รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ เครื่องยนต์ Milwaukee-Eight หนึ่งหนึ่งสี่ นะคะ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบแปด cc ค่ะ เลขไมล์คันนี้ สองหมื่นสามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสาม ไมล์ค่ะ สำหรับ Harley Davidson Road Glide Special คันนี้ค่ะลูกค้า สเปคของตัวรถเป็นรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ สเปค MLY ค่ะ ประกอบไทยเครื่องยนต์ หนึ่งหนึ่งสี่ นะคะ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบแปด cc ค่ะ ของแต่งคันนี้ค่ะ ปลายท่อเป็น CFR คอท่อเป็น Vance and Hines นะคะ แคชบาร์ตัวรถค่ะ เป็นของ HD นะคะ บังโคลนหน้าคาร์บอนค่ะ แล้วก็คันนี้นะคะมีคิ้วหน้า Angry Bird ด้วยนะคะ แล้วก็มีกาดหม้อน้ำค่ะ HD นะคะ หล่อๆเลยค่ะ ดำทั้งคันนะคะ ดุดุเลยค่ะ คันนี้ดำล้วนเลยนะคะ All Black ค่ะ ฝาเดอร์บี้ หนึ่งหนึ่งสี่ ค่ะ สายหัวเทียน Screaming Eagle ค่ะ รถปี ยี่สิบเอ็ด แท้ เลขเกียร์ ที สองหนึ่ง นะคะ ลูกค้าโลโก้จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ กลางถังน้ำมันก็จะเป็นรูปแบบใหม่แล้วค่ะ นี่ค่ะ ถังน้ำมันก็จะไปอยู่ ฝาถังน้ำมันก็ไปอยู่ด้านขวามือนะคะ รถสวยค่ะ เพิ่งเข้าสดๆร้อนๆเลยนะคะ หน้าจอก็เป็น full เป็น full touch screen หมดแล้วค่ะ เชื่อมต่อบลูทูธมือถือได้เลยนะคะ ราคาค่าตัวตารางดาวผ่อนค่ะ เดี๋ยวแอดมินเจนมาลงรายละเอียดไว้ให้ที่ description ด้านล่างคลิปนี้เช่นเดิม ลูกค้าที่สนใจโทรหรือทักไลน์ได้เลย วันนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วค่ะ พบกันใหม่คันหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ